บนโซเชียลมีการแชร์ว่าให้สุนัขกินตับมากจะเป็นอันตรายเพราะมีวิตามิน A สูงทำให้สุนัขซึมเบื่ออาหารเดินแล้วเจ็บขาส่วนลูกสุนัขอาจจะแคระแกรนได้ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับการให้สุนัขกินตับมากเกินไปจะทำให้เกิดอันตรายได้จริงไหมครับ
ถ้าให้ในปริมาณมากอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาพอสมควรก็ถือว่าสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาได้ในภายหลังค่ะ
เขาบอกว่าตับมีวิตามิน A สูงมากหากสะสมในร่างกายมากเกินไปจะเป็นพิษต่อสุนัขได้
ค่อนข้างจะจริงนะคะ ตับไก่100กรัมก็จะมีวิตามิน A อยู่ประมาณ 10,000 IU ในขณะที่ถ้าเป็นตับหมูก็จะมีอยู่ประมาณ 21,000 IU ซึ่งถ้าเทียบกับความต้องการวิตามิน A ของน้องหมาน้องแมวเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 110 IU ต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัว พูดง่ายๆถ้าเลี้ยงน้องหมาน้ำหนัก 10 กิโลกรัมก็จะต้องการวิตามิน A เพียงแค่ประมาณ 1,100 IU ในขณะที่ถ้าให้ตับไก่ 100 กรัมก็มีแล้ว 11,000 IU เท่ากับมากกว่าความต้องการไปแล้ว 10 เท่า แต่ว่าการที่จะทำให้เกิดภาวะความเป็นพิษเนี่ยสัตว์จะต้องได้รับอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเช่นเป็นหลายๆเดือน หรือว่าได้รับครั้งเดียวมากๆ ซึ่งการจะออกอาการเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงว่าได้รับเกินตั้งแต่ 100 เท่าถึง 1,000 เท่าขึ้นไป สัตว์ถึงจะเริ่มแสดงอาการผิดปกติของความเป็นพิษของวิตามินเอ
พอได้รับวิตามิน A มากเกินไปเขาบอกว่าจะส่งผลให้สุนัขมีอาการซึมน้ำหนักลดและเบื่ออาหารจริงหรือเปล่าครับ
เวลาสัตว์เลี้ยงของเราถ้าเขาเริ่มมีความผิดปกติอะไรก็แล้วแต่อาการที่เจ้าของจะเริ่มสังเกตเห็นได้ อันนี้เป็นอาการโดยภาพรวมก็คือซึมน้ำหนักตัวลดเรียกไม่ค่อยมาทานอาหารลดลง เพราะฉะนั้นอาการนี้จริงแล้วเป็นอาการร่วม ไม่ได้เป็นอาการที่จะชี้จำเพาะว่าถ้าสัตว์มีอาการเหล่านี้แล้วแปลว่าเขาจะมีภาวะความเป็นพิษจากวิตามินเอที่ได้รับมากเกินไป
ถัดมาเขาบอกว่าจะทำให้ขนและผิวหนังของสุนัขหยาบกร้าน
อันนี้ก็จะเริ่มมีความจำเพาะเจาะจงกับความเป็นพิษของวิตามินเอมากยิ่งขึ้น คือจะมีความผิดปกติของผิวหนัง อาจจะมีการหนาตัวมีการลอก หรือว่าที่เรียกว่าหยาบกร้านก็ได้ ทีนี้พอสัตว์ป่วยเนี่ยขนหรือสภาพเส้นขนมันก็จะไม่เป็นมันเงา มันก็จะเป็นในทางตรงกันข้าม อันนี้ก็ถือว่าเป็นจริงค่ะ
นอกจากนี้เขาบอกว่าจะทำให้สุนัขเดินและเจ็บขาอีกด้วย
ความเป็นพิษของตัววิตามินเอเนี่ยมันจะไปออกอาการที่ข้ออาจจะทำให้เรียกว่าเกิดอาการข้อแข็ง การขยับเขยื้อนมันอาจจะทำได้โดยลำบาก แล้วก็มีอาการเจ็บขา อันนี้ก็เป็นความจริงแต่อย่างที่บอกอาการพวกนี้เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นอาการที่จำเพาะเจาะจงอาจเกิดจากสาเหตุอื่นก็ได้ อยากให้เจ้าของระวังไว้เดี๋ยวเกิดเป็นพวกข้ออักเสบแล้วน้องไม่ยอมลุกขึ้นเดินแล้วจะกลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้ให้กินตับทำไมถึงมีภาวะวิตามินเอเป็นพิษ
และเขาบอกว่าสำหรับลูกสุนัขการให้กินตับมากเกินไป อาจทำให้ลูกสุนัขแคระแกรนได้จริงหรือเปล่าครับ
ลูกสุนัขหรือไม่ว่าจะเป็นสุนัขที่โตเต็มที่แล้ว ถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้รับสารอาหารที่ไม่สมดุลก็สามารถทำให้เกิดความผิดปกติ ในกรณีที่เป็นความผิดปกติจากการได้รับวิตามินเอมากเกินไปนี่คือวิตามินเอเป็นวิตามินกลุ่มที่ละลายในไขมัน ถ้าร่างกายได้รับมากเกินไปก็จะไปรบกวนการดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันชนิดอื่นเช่นวิตามินดี ซึ่งตรงนี้ทั้งโดยตัววิตามินเอที่มากเกินไป รวมไปถึงอาจจะไปเหนี่ยวนำให้เกิดการขาดวิตามินดีก็จะเป็นสาเหตุร่วมที่ทำให้เกิดความผิดปกติของพัฒนาการของกระดูกอาจจะทำให้ผิดรูปร่างหรือว่าลูกสุนัขมีอัตราการเจริญเติบโตช้าลงหรือมีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติค่ะ
อาจารย์ให้คำแนะนำเรื่องปริมาณของตับที่ให้สุนัขกิน
ถ้าปกติมีอาหารมื้อหลักที่เป็นอาหารสำเร็จรูปซึ่งผลิตอย่างมีมาตรฐานภายใต้การควบคุมหรือมีการขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายถ้ากินอาหารพวกนี้เนี่ยไม่ควรให้เสริมมากเพราะในอาหารสำเร็จรูปพวกนี้จะมีปริมาณของวิตามินเออยู่เพียงพอกับความต้องการของสัตว์แล้วเพราะฉะนั้นการให้ตับเสริมเนี่ยคือให้ได้ในปริมาณที่ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่ได้ให้ทุกวันหรือว่าไม่ควรให้เป็นอาหารมื้อหลักในปริมาณมากๆ
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องให้สุนัขกินตับมากจะเป็นอันตรายที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ถามว่าจริงไหมจริงแต่ว่ามันมาภายใต้เงื่อนไขอื่นๆไม่ใช่ว่ากินตับแล้วจะต้องวิตามินเอเป็นพิษเสมอไปมันจะมีปัจจัยอื่นๆอย่างเช่นน้ำหนักตัวความสม่ำเสมอความถี่ความสดวิธีการในการปรุงอันนี้เป็นปัจจัยอื่นที่ต้องมีผลด้วย
สารอาหารทุกชนิดมีประโยชน์แต่หากได้รับในปริมาณมากเกินไปก็อาจก่อให้เกิดโทษได้ควรให้สัตว์เลี้ยงกินแต่พอดีนะครับพบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ตรวจสอบถามตอบสนับสนุนและใกล้ชิดกันมากขึ้นพบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
รู้สึกดีค่ะ แล้วก็สนุกได้รู้จักการตรวจสอบข้อมูลข่าวปลอมค่ะ แล้วก็รู้จักข่าวปลอมมากขึ้น
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม